เทียบสถิติย้อนหลัง 6 ครั้ง ระหว่างทีมชาติไทยกับจีน ทีมชาติไทยชนะ 3 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง รายการเอเชียนเกม 2023 ไทยแพ้จีน 0-3 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ไทยชนะจีน 3-2 เซต เอเชียนคัพ 2022 ไทยแพ้จีน 2-3 เนชั่นลีก 2022 ไทยชนะจีน 3-2 เซต เนชั่นลีก 2021 ไทยแพ้จีน 0-3 และชิงแชมป์เอเชีย 2019 ไทยชนะจีน 3-1 ส่วนอันดับ World Ranking ทีมชาติไทยอยู่อันดับ 12 ของโลก มี 215.43 คะแนน ขณะที่จีนอยู่อันดับ 6 ของโลก มี 332.85 คะแนน ถ้าไทยชนะ 3-0 จะได้คะแนนเพิ่ม 15.98 ชนะ 3-1 ได้ 13.48 ชนะ 3-2 ได้ 10.98 ถ้าไทยแพ้ 2-3 ถูกหัก .01 แพ้ 1-3 หัก 1.52 แพ้ 0-3 ถูกหัก 4.02 ทีมชาติไทยพบจีน วันที่ 1 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา ช่องถ่ายทอดสดช่อง 7 และบักกะบูทีวี